ประกาศ บ้านเหล่าหมู่ที่หก ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร เรื่องให้โครงการดำเนินกิจกรรม ชุมชนบำบัดยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เป็นวาระของหมู่บ้าน ในโอกาสที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอวาริชภูมิ โดยสถานีตำรวจภูธรวาริชภูมิและส่วนราชการในพื้นที่ ได้เข้ามาดำเนินตามการโครงการดำเนินการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่ระบาดแพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลาสามเดือน ข้าพเจ้า นายสุพจน์ พุทธานุ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าหมู่ที่หก คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนบ้านเหล่าหมู่ที่หกทุกคนทุกครัวเรือน ขอประกาศให้การดำเนินการโครงการ ดำเนินการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เป็นวาระสำคัญของหมู่บ้านเรา ที่จะต้องร่วมมือกันดำเนินการให้ สำเร็จผล และบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อหมู่บ้านเรา โดยมีเป้าหมาย จะต้องไม่มีผู้ค้าผู้เสพผู้เสพเป็นป่วยที่ต้องเข้ามารับการบำบัดรักษาตามกระบวนการชุมชนบำบัด และประชาชนในหมู่บ้านเราทุกครัวเรือน ทุกคนจะต้องให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือกับชุดปฏิบัติการชุมชน บำบัดอย่างอย่างยั่งยืนของอำเภอวาริชภูมิ อย่างเต็มที่ และจะป้องกันรักษาเฝ้าระวังสภาพของหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ปราศจากปัญหายาเสพติด เพื่อให้หมู่บ้านเรามีความเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป ประกาศณวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุพจน์ พุทธานุ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าหมู่ที่หก